สวัสดีครับ พบกับช่องทีพี แอล ภัทรอินดัสเตรียลนะครับผมกันอีกเช่นเคยวันนี้พามาเที่ยววัด ป่าภูทอกนะครับผมหรือว่าวัดภูทอกหลวงพ่อจวนนะครับ นี่ครับอันนี้คือจุดชมวิวสูงสุดนะครับของวัดนะครับนี่ อันนี้คือสูงมากนี่นะครับ ก็ท่านผู้ชมที่ใครเคยเข้ามาเที่ยวแล้วก็ กลับมาเที่ยวชมกันอีกได้นะครับ วัดป่าภูทอกบรรยากาศสวยมากนะใครที่เคยขึ้นมาบนนี้นะครับ บนจุดสูงสุดของทางวัดนะครับ ก็เป็นวัดที่เงียบสงบมากครับ ก็คือใครขึ้นมาก็ งดเสียงนิดนึงนะครับ ที่ใครขึ้นมาตอนนี้ครับ นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับถ้าถ่ายบรรยากาศให้ชมกันครับผมนี่ครับ วัดป่าภูทอก จังหวัดสกลนครของเรานะครับ นี่ครับ โอ้สวยมากครับบนนี้สูงน่าจะมี หลายสิบเมตรอยู่นะ สูงค่อนข้างสูงมาก ก็ถ้าท่านใดที่มาเที่ยวแล้ว ก็เตรียมร่างกายให้พร้อมหน่อยนะครับ ขึ้นบันไดค่อนข้างสูงอยู่แต่แล้วก็ระวังเด็กเด็กเล็กด้วยนะครับ พวกเด็กเล็กเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ควรระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะสูงและชันมากเลยครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นหลัก 20-30 เมตรได้นะ สูงนะครับ สูงมากอยู่ นี่ครับ บรรยากาศกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่ง ติดตามไปด้วยกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผม อันนี้เป็นวิวของ ทางวัดนะครับนี่ วิวของทางวัดนะครับ ฝากด้วยนะครับท่องเที่ยวไทยนะครับนี่ มีขึ้นไปอีกชั้น6นะข้างบนนู้นนะครับ มันมีทั้งหมด6ชั้นนะครับนู่นนะ เห็นป่ะไม่รู้ผมมันย้อนแสงนะครับผม ก็สวัสดีครับผมลาไปด้วยกับ วัดป่า นะครับผมวัดป่า ครับ สวัสดีครับ